สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามเรื่องราวที่สุดแสนจะดราม่าละครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของการเตรียมทีมชาติไทยนั่นเองแต่คราวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อละครับฟุตบอลกำลังจะแข่งกันอยู่แล้วในเดือนหน้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ยังมีเหตุการณ์ในเรื่องของปัญหาเรื่องของเอกสารของนักเตะทีมชาติไทยตามรายงานข่าวเลยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าล่าสุดนะครับในทีมชาติไทย U20 จะไม่มีชื่อของจอห์นมิตติเนนนะครับลุยในศึกชิงแชมป์เอเชียซึ่งต้องบอกเลยครับว่าคงไม่มีใครคาดคิดว่าถ้าหากว่าไม่ได้ไปในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นด้วยเหตุผลนี้คือถ้าอาจจะหลุดจากการคัดตัวตัดตัวหรือว่าใดๆแบบนี้เนี่ยคงจะมีการเปิดเผยจากทางด้านของเฮดโค้ชหรือว่าทางด้านของทีมชาติ U20 นะครับแต่ว่าครั้งนี้ในเคสนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของเอกสารครับซึ่งมีการรายงานข่าวมาแบบโอ้โหโหมกระหน่ำเลยเพราะว่าคนรอดูไงว่าเฮ้ยมิตติเน่นเนี่ยจะเล่นเป็นยังไงน่าสนใจแล้วเราเจอกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีใต้ทีมชาติซีเรียนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งความหวังไงนะครับว่าเป็นเด็กลูกครึ่งไทยที่ไปเติบโตที่สวีเดนนะครับแล้วก็สามารถพูดไทยได้ฟังไทยได้ทุกอย่างรู้เรื่องสื่อสารกับเพื่อนได้แต่ว่าไปเล่นบอลอยู่ที่ต่างประเทศตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเพิ่มเติมความน่าสนใจแล้วก็น่าที่จะมีโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นถามว่าเอ้ยเอกสารตรงนี้เนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนะครับทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยทุกคนไม่เข้าใจและตอนนี้ทุกคนกำลังรอคำตอบจากผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะใช้คำนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ออกมาแถลงเรื่องนี้หรือคนที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้คงจะต้องมีคำตอบว่ามันเป็นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะใครทำไมมันถึงไม่ทันนะครับไอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอกันแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครออกมาพูดอะไรทั้งนั้นมีแต่ข่าวที่ออกมาว่าน้องกลับบ้านนะครับแล้วที่สำคัญไม่สามารถส่งรายชื่อได้เนื่องจากเหตุผลที่บอกไปสำหรับจอห์นมิตติเน่นครับมีอายุ 18 ปีนะเล่นอยู่กับสโมสรโอเรโบ SK จากสวีเดนเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หรือว่าเซ็นทรัลมิดฟิลด์นะครับมีจุดเด่นในเรื่องของการครอบครองบอลรวมถึงการเอาตัวรอดจากการ pressing ได้ดีน้องแสดงความมุ่งมั่นอยากเล่นทีมชาติไทยอยู่แล้วโดยเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมตั้งแต่วันแรกของการเข้าแคมป์เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนล่ะครับคำถามถามเลยเอ้ามาตั้งนานแล้วแล้วทำไมมีปัญหาเรื่องเอกสารนั่นแหละครับมันเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบว่ามันผิดพลาดเพราะอะไรหรือถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาจริงๆในเรื่องของเอกสารเนี่ยนะครับชี้แจงได้ไหมทุกคนจะได้ทราบทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันอ๋อ มันเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้เนี่ยนะครับน้องหยอนเนี่ยคงจะต้องเสียใจมากขึ้นเป็นทวีคูณเพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดเท่าที่ทราบมานะครับน้องก็เสียใจอย่างมากเพราะว่าไอตอนช่วงแข่งขันเนี่ยในเกมอุ่นเครื่องกับอิรักที่ผ่านมาเนี่ยที่ทีมชาติไทยเราแพ้ไปเนี่ยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไปบอกน้องนะว่าคุณไม่สามารถเล่นได้อ่ะคุณไม่มีชื่อเพราะเอกสารนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลก็ต้องบอกเลยครับก็คงจะต้องงงแล้วก็ช็อกอ้าวมาซ้อมตั้งนานแล้วและที่สำคัญลาโรงเรียนมาด้วยนะฮะอ้าวพอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมามันไม่รู้ไงว่าอ้าวมันเป็นเพราะอะไรซ้อมก็ดีเล่นก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างดูไปในทิศทางที่ดีแต่สุดท้ายกลับมีคนมาบอกว่าไม่สามารถไปต่อได้กับทีมชาติไทยทั้งที่มีพาสปอร์ตไทยนะครับมีสูติบัตรไทยนะครับและมีบัตรประชาชนไทยคือพูดไทยได้ฟังไทยได้ทุกอย่างรู้เรื่องแต่เอ้าแล้วปัญหามันคืออะไรเล่านะครับแต่ก็จากรายงานนะครับในการที่เขาพูดกันเนี่ย เวลาที่จะส่งนักเตะเนี่ยนะครับขึ้นทะเบียนลงทะเบียนก็คงจะต้องส่งเอกสารไปให้ทางฟีฟ่านะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกนะฮะเดี๋ยวรอเขาแถลงอีกทีนึงเพราะว่ายังไม่ชัวร์ว่าเขาจะแถลงแบบไหนมันอาจจะตรงข้ามจากนี้ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นแค่เสียงตามสายข่าวตามสายที่มันออกมาว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะพลิกล็อกคนแถลงอาจจะไม่แถลงอย่างที่ผมพูดเลยก็ได้ก็ต้องไปฟังเขาอีกทีแต่อันนี้เนี่ยฟังมาจากคนที่ต้องบอกว่ามีข้อมูลแล้วกันนะแบบชนิดที่ว่า ได้ยินกับหูเลยอ้าวว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับเขาบอกว่าเอกสารตรงนี้เนี่ยนะมันมีแต่ภาษาไทยนะครับเอกสารมันมีแต่ภาษาไทยแต่ทางฟีฟ่าต้องการภาษาอังกฤษซึ่งคนที่ถือเอกสารตรงนี้อยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะหาภาษาอังกฤษได้ถ้าหาได้ก็คือแปลเอานะครับหรือว่าส่งไปให้ทีมแปลภาษาแล้วก็ส่งให้แต่ทางฟีฟ่าต้องการยืนยันจากตัวจริงอย่างเช่นออกจากภาครัฐจากนู่นจากนี่จากนั่นนะครับซึ่งก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะทำได้ทันจริงหรือว่าถ้าทันทำเลยได้ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยคำตอบมันมาปลายทางแล้วว่าไม่ทันไงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเอ้าทำไมไม่บอกตั้งแต่วันแรกหรือแบบไหนอย่างไรนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแบบนี้ซึ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับจากข่าวตรงนี้ที่มันออกมาเนี่ยนะฮะแล้วมันก็กำลังมีปัญหาต้องบอกเลยนะครับว่านักฟุตบอลตัวน้องเองเนี่ยก็กลัวเหมือนกันถ้าหากว่ามีการพูดถึงเยอะๆแล้วจะกลายเป็นว่าเฮ้ยทีมชาติไทยหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีปัญหาไม่อยากต้อนรับน้องหรือว่าใดๆก็แล้วแต่มันจะทำให้แบบเหมือนกับว่าอยู่แล้วมาเล่นร่วมกับทีมชาติได้ยากขึ้นก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับที่หลายๆฝ่ายเนี่ยหรือว่าตัว ของทางจอห์นมิติเนนเองอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้น้องเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากนะครับคือการอยากเล่นทีมชาติไทยแล้วไม่ได้เล่นเขาอยากมาช่วยเขาแบบใจเกินร้อยมากแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่สามารถเป็นไปได้ในครั้งนี้นั่นเองนะครับก็คงจะต้องมาดูแหละครับว่าเอ้า นะฮะ ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะแก้ไขอะไรได้หรือไม่มันจะทันไหมแล้วเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันจะคืออะไรนั่นเองเพื่อว่าน้องเนี่ยนะครับจะได้มีใจกลับมาอีกครั้งว่าอยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยเพราะบอกได้เลยครับว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยเด็กก็บอกว่าไม่ได้ผิดอะไรเขาก็ไม่ได้อยากจะมาแล้วถ้าวันหน้าน้องเกิดโอ้โหเป็นซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาแล้วไม่เล่นให้กับทีมชาติไทยคงจะโทษใครไม่ได้จริงๆนะครับก็คงจะต้องหันมามองไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยแหละว่าเขามาแล้ว ไม่ได้เล่นนี่แหละมันคือเหตุผลนะครับส่วนคอมเมนต์นะครับต้องบอกว่าโอ้โห มากันพรึบพรับพรึบพรับเลยนะครับทุกท่านก็ยังไม่ทราบเรื่องจริงหรอกผมเชื่อนะฮะทราบแต่เพียงว่าอ่ะมันประมาณนี้นะ บางท่านเนี่ยบอกว่ามันคือเรื่องของการบริหารจัดการแบบไทยๆหรือว่าเป็นเรื่องอื่นกันแน่ครับนะครับ บางท่านก็บอกว่าบอลอบต.แถวบ้านดูมืออาชีพขึ้นมาเลยครับทำแบบนี้ เขาคงไม่มาแล้วคงเข็ดกับการทำงานแบบนี้แค่มาถามหาความรับผิดชอบว่าเป็นบุคคลหน่วยงานหรือองค์กรใดก็ยังเป็นปริศนาหรือว่าไงครับนะฮะอันเนี้ยต้องบอกว่าต้องมีคนออกมาพูดเรื่องนี้นะว่าสุดท้ายเป็นยังไงผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ามันถูกหรือผิดก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับแล้วก็ ชี้แจงมานะครับสุดท้ายแล้วมันเกิดความผิดพลาดขึ้นได้แต่ตอนนี้มันเงียบไงมันไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่สำคัญพอ <laughs> เสร็จแล้ว เขาบอกว่าน้องกลับบ้านได้เลยนะฮะเอ้ามันก็เสียใจเป็นธรรมดานะครับอีกท่านก็บอกว่าเอกสารไม่พร้อมต่อไปก็ไม่ต้องเรียกนะจะเอาให้มันเรียบร้อยก่อน เสียวแทนเอราวันกานิเย่เลยครับอันนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะเคยเล่นแล้วไงนะครับเคสนี้อาจจะไม่ใช่เอกสารไหมมันคืออะไรกันแน่นะฮะ ดีครับยังถือว่ารักษามาตรฐานไว้ได้โอ้ไปกันใหญ่นะครับอีกท่านก็บอกว่า ก็เป็นซะแบบนี้เขาถึงไม่อยากมาแค่เรื่องเอกสารยังทำกันไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยเสียใจแน่นอนครับเอกสารหรือไม่เข้าตาโค้ช อันนี้เอาจริงผมว่าถ้าไม่เข้าตาโค้ชก็บอกเด็กไปนะฮะแค่นั้นเองเพราะมันยังมีการตัดตัวได้ไงผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะบอกว่าไม่ผ่านหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเพราะว่ายังข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานั่นเองนะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาโอ้ทางบอลไทยเนี่ยเขาได้รายงานกันมานะครับว่าเช้านะฮะช่วงนี้เนี่ยนอกเหนือจากข่าวน้องมิติเน่นแล้วเนี่ยมันมีเอเจนต์ปลอมอีกนะ หลอกแข้งลูกครึ่งเนี่ยเอากลับมาเล่นในเมืองไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูกันดีๆนะครับนักเตะลูกครึ่งนักเตะต่างชาติที่จะมาเล่นในเมืองไทยเพราะว่าเรื่องดังกล่าวมีข้อมูลจริงๆผมก็ทราบมานานแล้วแหละนะฮะมันมีคนทำอะไรแบบนี้ซึ่งทางบอลไทยเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าเอเย่นรายนี้เนี่ยได้พูดถึงว่าทางฝั่งของตัวเองเนี่ยมี connection เยอะนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนักเตะลูกครึ่งก็ไม่ได้สนใจที่อยากจะกลับมาเมืองไทยแต่กลายเป็นว่าเอเย่นปลอมรายนี้กลับยื่นชื่อของเจ้าตัวเนี่ยนะครับของนักฟุตบอลรายดังกล่าวเนี่ยไปที่สโมสรในไทยลีก1เพียงแต่ดีลไม่เกิดขึ้นเพราะทางทีมดังกล่าวเนี่ยรู้ว่าผู้เล่นรายนี้ไม่ได้รู้จักหรือใช้บริการเอเจนต์รายนี้นั่นเองนะครับเท่าที่มีข้อมูลนักเตะยังไม่อยากจะกลับมาเล่นในเมืองไทยด้วยซ้ำแต่ว่าเอเจนต์เนี่ยเอาไปขายเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงสำหรับนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยหรือว่านักเตะต่างชาติหรือว่าลูกครึ่งก็แล้วแต่นะครับที่จะเข้ามาค้าแข้ง ในเมืองไทยหรือว่าจะออกไปค้าแข้งยังต่างประเทศก็ดูเอเจนต์กันดีๆด้วยแล้วกันนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ